ขียวและเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องจิตอาสาทุกท่านนะคะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะเชิญเลยค่ะ
ปัญญา
เจอค่ะสวัสดีค่ะ
เรียนธรรมค่ะ
ชื่อนางกุลฉัตรไหมละออนะคะอายุ53ปี อยู่ที่โรงเรียนในร้อยจปรจังหวัดนครนายก ถ้าถามว่าเจ็บป่วยไหมมันก็ ไม่เคยไปเช็คอะนะคะเพราะว่าได้พบ กับแพทย์วิถีธรรมเมื่อปี54ก็ใช้หลักนั้นมา เรื่อยๆอะค่ะ เวลามีอะไรเกิดขึ้นก็จะดู แล้วก็แก้ไปตามเหตุปัจจัยที่มีอะค่ะ
พูดเลย ตอนอาบน้ำต้องฉี่แล้วก็เอาเลย
อ่ะ
ถูตัว
รบกวนถามได้ไหมคะ รู้สึกตื่นเต้นประหม่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
พี่นกด้วย
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ53ปีค่ะ
ค่ะอาชีพอะไรคะ
ที่ก็เป็นแม่บ้านแล้วก็ทำกสิกรรมเล็กๆน้อยๆที่พึ่งตนเองได้อะค่ะ
ข้างหลัง
ค่ะการศึกษาค่ะ
การศึกษาวุฒิปริญญาตรีจากสวนสุนันทาค่ะ
ค่ะ อยู่จังหวัดนครนายกเลยเหรอคะอยู่จังหวัดนครนายกเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะอยู่ที่จังหวัดนครนายกเป็น
ค่ะ
ภูมิลำเนาเนาะ
ค่ะ
แล้วถ้า จะเรียนรู้เนี่ยค่ะจะสังกัดภาคใดคะ
ภาคกลางเคยไปพบคุณไว้ที่สวนเก้าอะค่ะ
ค่ะ ค่ะภาคกลางเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทำไมถึง สนใจ เรียนวิชารามหลักสูตร7 ปีเนี่ยค่ะ
คือจริงๆแล้วอันนี้ จะบอกว่าตัวเองเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะมีการพัฒนาแต่ว่าชอบที่จะเรียนรู้ แต่ถ้าให้ไปเรียนทางโลกอีก มันก็คงจะต้องใช้เงินเยอะแล้วก็คิดว่า โลกไม่ได้ช่วยให้เราพ้นทุกข์ แต่เมื่อมาฟังท่านอาจารย์หมอเขียวได้เห็นท่านอาจารย์หมอเขียวครั้งแรกเมื่อปี54มีความรู้สึกว่า อาจารย์เนี่ย เป็นบุคคลต้นแบบ เป็นบุคคลที่มีความเมตตาสูง แล้วก็พอได้เข้าไปศึกษาเรียน รู้กับแพทย์วิถีธรรมใช่ไหมคะ คือไปปฏิบัติธรรมมาหลายที่ ทุกที่ก็คือ เหมือนกับต้องสวมชุดตรงนั้นตรงนี้อะค่ะแต่ที่อาจารย์หมอเขียวและที่สันติอโศกเป็นการปฏิบัติธรรมแบบอยู่บนพื้นฐานของ เหตุปัจจัยของแต่ละคนนะคะมันก็เลยมันเป็นธรรมชาติก็เลยคิดว่า การเป็นธรรมชาติเนี่ยแหละ จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างพอได้มาฟังธรรม ก็เข้าใจมากขึ้นเป็นลำดับแล้วก็ แต่ถามว่า ลดละเนื้อสัตว์ได้หมดไหมยังไม่หมดนะคะอันนี้ต้องขออนุญาตบอกความจริงก่อนเพราะว่าจริงๆมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากพอสมควรที่เรามาอยู่ในแวดวง ทหารเนี่ย <laughs> เขาก็เราเป็นอะไรที่บอกว่ามันยากมากอะค่ะแต่เราก็พยายามแต่ทุกวันนี้นะคะเมื่อเนี่ยแฟนก็พยายามมาทานเจด้วยเขาตั้งศีลทานเจเมื่อแล้วคนนี้ผบ.อะค่ะเมื่อวานก็ให้ชุดเขามา3ชุดก็เลยบอกว่าเนี่ยดูนะ อยู่จปร.มาตั้งนานแล้วทำงานมา20กว่าปีมีใครมาไอ้นี่มั่งเนี่ยแต่พอตั้งศีลไม่กินเนื้อสัตว์10วัน นะผบ.ก็มีเมตตาใจดีให้ชุดมาไม่ต้องไปตัดเพราะตัดชุดทหารทีนึงก็เป็นพันนะคะ ประหยัดคือก็ทำให้เราสามารถลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้เขาก็เลยว่าสงสัยงั้นคงจะต้อง กินเพิ่มแล้วมั้งบอกถ้าไม่ให้เครียดก็คือเพราะเราเครียดมาก่อนใช่ไหมคะ เราเครียดมาก่อนเรากินเนื้อสัตว์แล้วเรามาลดเนื้อสัตว์ แล้วสุดท้ายก็มันเหมือนกดข่มมันก็ไปแหกค่ายอีก ขอสารภาพบาปนะคะ ตอนที่ไปเข้าค่ายที่ชะอวด อยู่9วันใช่ไหมคะ มันรู้สึก มันไม่ไหวอ่ะ มันต่อด้วยค่ายสุขภาพใช่ไหมคะณค่ายนั้นน่ะ พอเราออกเราก็ขออนุญาตออกมาข้างนอกแล้วเราก็มาทานเนื้อสัตว์ปีกไก่ทอดนะคะอันนี้ก็คือมันก็ติดอยู่ในใจนะคะเพราะว่าแต่วันนี้ขออนุญาต บอก เลยแล้วกันนะคะขออนุญาตสำนึกผิด แต่ว่าก็ ปัจจุบันก็คือลดละมาเรื่อยๆทีนี้พอเนี่ยแฟนก็เลยบอกว่าก็บอกกับแฟนว่าไม่ต้องนั่นหรอกเดือนนึงกินเนื้อสัตว์สัก 2-3 ครั้งก็ได้ เขาก็เหมือนกับว่ายินดี เราก็ขอบคุณอาจารย์หมอเขียวนะคะเพราะว่าอาจารย์หมอเขียวมีค่ายทุกวันเราก็เปิดฟังทุกวันเกือบจะทั้งวันมันก็เป็นอานิสงส์เป็นแรงเหนี่ยวนำ อย่างน้อยๆได้บ้านเราครอบครัวนึง แล้วมันสู่ไปสู่เราเป็นคนที่เราใช้หลักของแพทย์วิถีธรรมใช้หลักของโคกหนองนามาอยู่ตรงเนี้ยมันทำให้เรามีการรู้สึกว่าแบ่งปันได้อะค่ะ แบ่งปันได้โดยที่ใจเราไม่ไร้ทุกข์เมื่อใจเรามีทุกข์เราก็จะไปดูบททบทวนธรรมหรือไม่ก็จะเกิด ธรรมะจัดสรรให้เราอะค่ะ มันก็เลยทำให้เราพ้นทุกข์ได้ก็เลยคิดว่า มันเขียนไม่ได้นะคะเขียนไม่ได้ แต่สภาวะเราพ้นทุกข์ได้เราสามารถแชร์ประสบการณ์ได้ สิ่งนี้ละมั้งที่มันจะต้องทำให้เรา ขยับขึ้นมาอีกเพราะจริงๆแล้วทุกวันนี้มันเหมือนตื้อเหมือนตีบ ท้องก็ยังผูกอยู่นะคะเพราะว่าดีท็อกแล้ว มันไม่ออก มันก็เลยต้องสงสัยต้องขยับ <laughs> อะไรสักอย่างก็เลยตัดสินใจลง เรียน7 ปีค่ะ
ค่ะถึงเวลาต้องเพิ่มศีลแล้วใช่ไหมคะ
นี่ ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะแล้วติดตามแพทย์วิถีธรรมมากี่ปีแล้วคะ
ก็ตั้งแต่ปี54มาเข้าค่ายบ่อยเมื่อตอนหลานชายอายุได้2 ขวบ พอหลาน2 ขวบก็พาไปค่ายถี่ขึ้นค่ะ ทุกวันนี้ผลได้จากการที่ปัญญาเข้ามาอยู่ทางธรรม
ค่ะ
เข้ามาอยู่กับเครือข่ายหมอเขียวก็คือจะทำให้เขาเป็นเด็กดีขึ้นแต่2 ปีที่ติดโควิดห่างค่ายอยู่กับโลกมากขึ้น รู้สึกว่ามันเหมือนมัน <laughs> เขาก็เหมือนเราไม่มาไม่ไปแล้วก็จะไปแต่ทางนั้นอย่างเดียวก็เลยคิดว่าถึงเวลาค่ะ
ค่ะ แล้วติดตามแพทย์วิถีธรรมช่องทางไหนคะ
คือเมื่อฟ้าเปิดนะคะ คือทุกช่องเปิดอยู่หมดคือทั้ง YouTube ทั้ง อะไรนะคะหมอเขียวแฟน ช่อง Facebook อะค่ะ
ค่ะ
เนี่ย ที่วันนั้นบอกกับอาจารย์ไปว่าอยากสอบสัมภาษณ์แต่ฟ้าไม่เปิดสักทีแล้วมีอยู่วันหนึ่งหลานข้างห้องอะค่ะเขาก็บอกว่าช่วยป้าหน่อยเถอะป้าอยากเข้าไปสอบสัมภาษณ์เข้าซูมไม่ได้ หลานเขาก็เลยเคลียร์โทรศัพท์ให้แล้วก็เลยลองเข้าซูมแต่ตอนนี้ต้องบอกนะถ้าเกิดจิ้มจิ้มอะไรไปก็ขออโหสิกรรมด้วยนะคะเพราะว่ามันเพิ่งเรียนรู้อะค่ะ ยังไม่เข้าใจ แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเรา รักที่จะเรียนรู้หรือว่าเรามีกระบวนการเรียนรู้อยู่ในชีวิตเราเราก็ต้องเรียนรู้ไปตั้งแต่เกิดยันตายอะค่ะ
ค่ะ จะถือศีลห้าได้ไหมคะ
ถือศีลห้า เอาตรงๆนะคะ ก็ทุกวันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็พยายามลดละค่ะ
ค่ะ
ใจลดละไม่พยายามไม่ <laughs> ลดละอยู่ค่ะ
ค่ะ จะทำตามหมู่มติหมู่มิตรดีได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
จะทำงาน ฟรีได้ไหมคะ จะทำงานเสียสละทำงานฟรีได้ไหมคะ
อันนี้ต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าทำงานฟรี ทุกวันนี้ก็เพราะฟังหมอเขียวแล้วค่ะก็เลยตัดสินใจออกจากงานมา10 ปีแล้วค่ะโดยที่ไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าตรงไหนที่เขามีให้เราไปช่วย เราก็ยินดีไปช่วยเขาแต่เขาก็ให้ค่าตอบแทนมาบ้างนี้เราก็ขออนุญาตรับเพราะว่าบางทีเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรคะ เดินทางหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีค่าใช้จ่าย มันก็อาจจะ ไม่ฟรีในทุกที่แต่เราก็ไม่เคยไปเรียกร้องค่าจ้างหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่ ที่ทางที่เขาให้เราไปช่วยเขาจะให้ ค่ะ
ก็ได้ตอบทุกคำถามแล้วนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะในช่วงต่อไปเป็นหน้าที่ของผู้ที่จะประเมินแล้วนะคะพี่น้องในห้องนี้ท่านใดให้ คุณกุลฉัตรผ่านส่งหัวใจมาเลยนะคะ หรือท่านใดที่ส่งหัวใจสติกเกอร์ไม่เป็นก็เปิดกล้องมานะคะเปิดกล้องมามี mini heart ด้วยนะคะเนี่ยทันสมัยนะคะ ทันสมัยมีส่ง mini heart หัวใจดวงเล็กๆให้ด้วยนะคะ ค่ะ
ค่ะก็ได้เยอะเลยค่ะ
ค่ะมี พี่น้องเราส่งใจมาให้หลายดวงเลยนะคะจากทั่วโลกเลยค่ะค่ะคุณกุลฉัตรผ่านเป็นนักศึกษาของสถาบันวิชชารามค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะ
สาธุ
ค่ะยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ค่ะ
เด็กชายปัญญาส่งการบ้านไหมครับวันนี้
สวัสดีพี่ ไปเล่นแล้วค่ะเดี๋ยวค่อยส่งนะคะ
<laughs> ค่ะ มีท่านที่ยกมือที่ยังจะ